อยากหลุดพ้นนะคะจากกรรมเก่านะคะที่จองจำเรานะคะให้ลำบากขัดสนนะคะได้ไวขึ้นนะคะสิ่งที่ต้องทำนะคะนั่นก็คือการอธิษฐานขอถอดถอนนะคะการสาปแช่งที่เราเผลอทำด้วยโทสะนะคะเคยแช่งใครเอาไว้นะคะเคยเหมือนกับจะจองเวรเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เราอาจจะไม่รู้อาจจะเคยทำแต่อดีตชาติหรืออาจจะเคยทำในชาตินี้แต่เราจำไม่ได้นะคะเนี่ยมันเป็นผูกจิตอาฆาตโทสะพยาบาทตรงเนี้ยมันเป็นการผูกผูกเงื่อนนะคะเงื่อนพลังงานลบให้กับจิตตนเองนะคะและสิ่งต่างๆนั้นนานาเหล่านี้ที่มันผูกไว้กับจิตตัวเองเนี่ยนะคะมันทำอะไรมันก็จะติดขัดนะคะเผาไหม้จิตใจของเราให้ร้อนรนอยู่สม่ำเสมอนะคะดังนั้นนะคะถอนซะนะคะพยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็บอกว่าไม่ขอถือโทษโกรธใครทั้งสิ้นไม่ขอจองเวรใครอีกแล้วและอะไรที่เคยทำไว้กับใครต่างๆนานาเคยสาปแช่งเขาไว้ว่าขอให้เขา แช่งช้างหักกระดูกขอให้เขาเอ่อเจอความไม่ดีอะไรต่างๆนานานะคะเราก็ขอถอดถอนเราขอให้อภัยยกนะคะอภัยทานนี้ถวายพระพุทธเจ้านะคะ พระสงฆ์นะคะพระอริยสาวกนะคะแล้วก็เทพเทวดานะคะเป็นบารมีนะคะน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ท่านๆนะคะแล้วก็ขอให้กรรมแห่งกรรมดีแห่งอภัยอภัยทานนี้นะคะจงคุ้มครองรักษาและเปิดดวงให้กับเรานะคะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดขัดจงเปิดออกนะคะให้มีแต่ทางสว่างไสวนะคะจากนี้ให้มีแต่ความราบรื่นนะคะรุ่งเรืองในชีวิตกิจการงานของเรานะคะให้ทำตามแบบนี้นะคะและจะดีขึ้นทำย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆเป็นอาจินกรรมและกรรมดีจะมีพลังเองค่ะ